แอดมิชชั่นเรียลลิตี้ รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กแอดทุกคน
งั้นถามเรื่องคะแนนนิดนึงครับ
ครับ
อย่าง GAT เนี่ย คาดว่าน้องๆที่ออนดีมานด์ก็น่าจะเต็มกันเยอะ
ครับหลายร้อย
หลายร้อย
หลายร้อย
หลายร้อย น้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าสมมติถามความคิดเห็นเลยว่า รอบนี้ GAT เชื่อมโยง ถ้าสมมุติเอาสักเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยในการเลือกคณะ
ปลอดภัยเหรอ คือ ถ้าตอบแบบ คือถ้าอยากได้อันดับหนึ่งเลยเนี่ยมันต้อง150
ต้องเต็มเลยนะฮะ
ต้องเต็ม ซึ่งจริงไม่ยากนะ
ครับ
คือถ้ารู้เทคนิคมันไม่ยากแต่ถ้าสมมุติตอบแบบให้กำลังใจนิดนึงก็คือสัก
เออ
ต้อง140อัพนะ
โอ้โหห่างกัน10 คะแนนครับน้องๆ
คือ
มันห่างกันมากเลยนะพี่เต๋อ
<laughs> ห่างกัน10คะแนน
ก็ เพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงนะคนที่ได้เต็ม
ครับ
ก็พอสมควรเลยใช่ป่ะ คนที่เต็มก็เยอะมากเหมือนที่มีข่าวกระแสว่าแบบ
ใช่
GAT เฟ้ออะไรเงี้ย
เพราะอย่างรอบตุลา553เนี่ยฮะคนเต็ม 20,000
เนี่ย
GAT ร้อย GAT เชื่อมโยงเต็ม 20,000 คนแบบ
อืม เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
ครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆว่ามันอาจจะต้องเต็มเท่านั้นอะไรเงี้ยคือต้องให้กำลังใจ
คือ
ก็
น้อง
20,000ก็ต้องเต็มเท่านั้นแล้วล่ะครับ
ครับคือถ้าเต็มได้ก็เต็มนะครับน้องๆถ้าเต็มไม่ได้ก็พยายามทำให้แบบ
เต็มได้ก็ควรจะเต็ม
ใกล้ๆนะฮะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
เอาใจช่วย
นะฮะอ่ะถ้าสมมติมันเหลือเวลาแค่3วันเท่านั้น
อืม
จะต้องไปสอบ GAT แล้วฮะและน้องๆแบบอุ้ยพี่ผมเพิ่งจะแบบหลุดจากโอเน็ตยังไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรกับ
ครับ
GAT เลยควรจะต้องเริ่มยังไงบ้างใน3วันเนี่ยฮะให้ได้ GAT ให้ดีที่สุด
อ๋อ ถ้าได้ GAT ได้ดีสุดก็คือถ้า มี สิ่งที่สอนผ่านเด็กดีก็ให้ดูเด็กดีเลย
นะฮะ
แล้วก็สื่ออันต่างๆที่ไปสอนถ้าสมมติว่าก็ไปดูแบรนด์มั่งอะไรมั่งที่เคยไปสอนก็อาจจะดูได้แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี่ก็คงจะเน้น
ครับ
โจทย์ข้อสอบเก่าเพราะอย่างที่บอกว่า 3-4 ครั้งล่าสุดอะความเป็น standard เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนข้อสอบไม่ผิดเพี้ยนเพราะนั่นแหละก็คือให้เอาข้อสอบเก่ามาดู แล้วก็ดูว่าที่เราพลาดเนี่ยเราพลาดตรงไหนแล้ว remark ไว้ทำความเข้าใจตรงนั้นเมลหรือว่าเข้ามาในเว็บบอร์ดถามพี่ก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมพี่ผมผิดตรงนี้ผมวินิจฉัยผิดตรงไหนใช่ป่ะแล้วก็ใช้ ทำความเข้าใจตรงนั้นเนี่ย mark down ไว้สิ่งที่ผิด แล้วเวลาใกล้ๆสอบก็เอามาดูเลยว่าเฮ้ยเคยผิดตรงไหน เวลาเข้าไปทำในห้องสอบจริงๆอ่ะเราจะแบบเอ๊ะขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ย ก้ำกึ่งแล้วใช้วิธีไหนวินิจฉัย งั้นสิ่งที่จะพลาดก็จะเต็มสิ่งที่จะพลาดก็จะเต็ม150ก็จะเป็นของน้องๆ
แน่นอนครับน้องๆน้องๆคนไหนที่อยากทำข้อสอบเก่าเนี่ยก็ดาวน์โหลดได้ที่เว็บสตสหรือว่าจะเข้ามาทำออนไลน์ที่ออนดีมานด์ก็มีนะฮะแต่ละรอบก็จะมีแบบข้อสอบแบบว่า
ครับ
pre-test ก่อนที่จะไปสอบจริงมาให้ดู อันนี้ถามส่วนตัวครับ รอบมีนา54เนี่ยมีกระแสข่าวว่าจะเพิ่มตัวอักษร ในข้อสอบ
อ่า
GAT มา1ตัว ถามพี่เต๋อว่าข้อสอบตัวอักษรที่มันมีอยู่เพียงพอหรือยังครับหรือว่าเพิ่มเนี่ยมัน มันเหมาะที่จะเพิ่มไหมครับพี่
เหมาะที่จะเพิ่มไหม
อ่า
คือ ถามพี่ก็คิดว่าน่าจะเหมาะนะ
อืม
คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้เต็มกันเยอะไง
อืม
เรียนทักษะก็น่า
เออ
จะ
ครับ
มีระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะ
อืม
พัฒนาต่อไปได้แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือน้องที่ยังไม่ได้เต็มก็อาจจะ
อาจจะแบบโอ้โห
ลำบากเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งใช่ปะ ก็แต่ก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ น่าคิดนะน่าคิดน่าพิจารณาเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างชัวร์ยังครับค่อนข้างชัวร์ไหม
อืม ก็ถือว่าเป็นแก อันนี้ยังไม่ชัวร์ครับแต่อาจารย์อุทุมพรเคยพูดไว้ก่อนที่จะหมดวาระนะฮะท่านบอกว่าข้อสอบแบบนี้เด็กมาบ่นว่า
อันเออ
มันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยอะไรเงี้ยท่านก็เลยอยากสนองนี้ซะหน่อย
อืมแต่ผม
แต่คราวนี้
น้องม.5 รุ่นนี้สงสัยเจอแน่
เออ
แต่
น้องม.5 มีสิทธิ์นะฮะ
ถ้าอาจจะปรับกรกฎา
ครับ
จะปรับกรกฎา
ก็เป็นรอบแรกของเด็กม.5 เลยแจ็คพอตเลย
อันนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่าอันนี้ก็อย่าเพิ่งกังวลสำหรับน้องม.6 ปีนี้
เอาล่ะก็เอาใจช่วยสำหรับ GAT นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เต๋อเอาใจช่วยเต็มที่อ่ะคราวนี้มาที่พี่โหน่งกันบ้างโอเน็ตวิทย์ซึ่งต้องสอบก่อน GAT ด้วยพี่โหน่ง
ๆครับ
นะฮะโอเน็ตวิทย์น้องๆถามมาบอกว่าคืออ่านเนี่ยหนูก็อ่านนะครับพี่แต่อยากจะได้อะไรที่มันแคบนิดนึงเลยถามแบบตรงๆเลย
ครับ
3เรื่องที่มักเจอในโอเน็ตวิทย์เนี่ยบทเรียนไหนบ้างครับ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป